ครับสวัสดีกันยามเช้าๆทุกคนครับวันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2565 ครับล็อตที่ 3 กำลังจะลงครับเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ หมอนทองที่ซื้อมาจากท่านสน.ครับต้นละ 60 บาทนะครับ พร้อมกับสารปรับสภาพดินครับที่ได้รีวิวเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นล็อตที่ 3 เหลือประมาณ 10 ต้นครับกะว่าจะลงหลังจากที่ เห็นไหมครับนี่ใส่ สารปรับสภาพดินลงไปปุ๊บนี่แทงยอดขึ้นมาเลยแตกยอดขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ก่อนที่จะลงก็จะเอามานี่ครับโรยรอบๆดินที่ผมจะปลูกก็จะมีดิน คล้ายๆกับดินภูเขาไฟครับมันจะเป็นหินภาษาอีสานก็คือหินศิลาแลงก็คือหินแดงอะไรนะครับ มีผสมเข้าไปด้วยครับเห็นก้อนหินไหมครับพวกนี้ นี่เป็นแบบนี้ ให้พี่เขียดครับได้มาจัดการ ในเรื่องของระบบน้ำให้เสร็จแล้ว ครับที่เหลือก็คือการที่จะลงปลูกนะครับ โดยรอบนะครับอันนี้ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปครับเดี๋ยวค่อยมีการปรับบริเวณที่คูณนะครับวันนี้อ้าวจะมา ปลูกนะครับก็จะมาใช้สารปรับสภาพดินลงไปก่อนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้จะเป็นดินเรื่องของการที่จะปลูกยางนะครับฉะนั้นแล้ว เราก็ไม่แน่ใจว่าดินนี้จะเสื่อมคุณภาพไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่า สิ่งที่มันจะช่วยปรับในเรื่องของการที่จะให้มันแบบสมดุลได้ก็คือในเรื่องของตัวนี้แหละนะครับ สารปรับสภาพดินที่ผมได้ใช้ตลอดครับ ใช้แล้วมันจะโอเคนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมได้ทำและนำเสนอแล้วกันนะครับผมก็ใช้แล้วมันก็โอเคก็เพียงแค่มาเล่ามาบอกต่อแค่นั้นนะบางคนก็บอกว่าผมขายปุ๋ยผมไม่ใช่คนขายครับผมก็เป็นคนที่ซื้อมาใช้แค่นั้นแหละนะครับ ก็จะลงประมาณนี้ครับหว่านลงไปถัดจากนั้นก็จะมีการพรวนครับ พรวนดินนะครับ แล้วก็จะมีการลงแล้วก็ปลูกนะครับ เนี่ยก็ยังคงมีรากยางครับที่เราตัดมานะครับ ก็จะทำแบบนี้จะทุกๆหลุมนั่นแหละนะครับ ใช้ ปรับสภาพดินโรยลงไปรอบแรกครับ รอบที่2เราก็จะใช้เข้ามาอีกนะครับ ก่อนที่จะมีการลงปลูก ก็จะมีเศษใบไม้ผสมเข้ามาอยู่ครับนั่นคือ สิ่งที่เรียกว่าอินทรีย์วัตถุนะครับ สภาพดินแต่ละพื้นที่ มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองปรับประยุกต์เอา ตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่นะครับ บางคนก็บอกว่าปลูกยาก คือมันก็อธิบายยากนะครับ สภาพภูมิศาสตร์ดิน แร่ธาตุที่มันอยู่ในดินแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปอีกครับ เนี่ยครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากมายครับลงเลยครับทีนี้ เพราะว่าเราได้ เตรียมดินไว้ นานแล้วนะครับ แล้วดินที่เราได้คูนขึ้นก็ถือว่าสูงแล้วนะครับ ต้นแรกสำหรับวันนี้ ในขณะที่ ปลูกต้นแรกนี่รอให้พี่เขียดครับ มาปลูกต้นปฐมฤกษ์ มีรากขดเราต้องเด็ดออกนะครับ รากขดตรงไหนก็ดึงออก ลงไปครับ ต้องให้บริเวณ โคนเขาเหนือลอยขึ้นมานิดนึงครับ ตกปลา กำลังตกปลาอยู่ นี่ครับ ต้นนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปปลูกต้นที่2และ3ต่อไปนี้ต้นที่1ครับสำหรับวันนี้ นะก็จะแค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้ว เอาไปทางนู้นพี่เรานู่นทางนู้น ไปนี่ครับพาเด็กๆมาปลูกทุเรียนด้วยครับวันนี้ เอาถือถังมาลูกถือผู้มา ถือมาถือจอบไปด้วย น้องผู้ถือต้นทุเรียนไป นี่ครับ พาน้องผู้มาปลูกต้นทุเรียนอีก 4-5 ปีเขาก็จะภูมิใจว่านี่คือ ต้นที่เขาได้ปลูกนะครับ ต้นบริเวณนี้ครับ หมุนมองไปฝั่งด้านนู้นครับที่ได้ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ ส่วนตรงนี้ก็กำลังจะลงครับ ลงหวานเลยลูก <coughs> หวานปรับสภาพดินก่อนครับ มันจะเป็นตัวที่ปรับสภาพดินนะครับคล้ายๆกับโดโลไมต์แต่ว่า โดโลไมต์จะเป็นส่วนหนึ่งของสารตัวนี้ครับ มันจะประกอบไปด้วย เพอร์ไลท์แร่ธาตุหลายๆชนิดครับที่มันผสมอยู่เท่าที่นั่งฟังข้อมูลจากท่านสน.ในวันนั้นที่ท่านได้มานำเสนอนะครับ ตรงนี้ใครจะปลูกลูก พี่นิวบอกปลูกต้นนี้ น้องผู้จะปลูกต้นไหน
น้องผู้จำ
นะครับอันนี้พวกนี้ก็จะเป็น เศษไม้เศษอะไรที่มันจะ กลายไปเป็น ปุ๋ยครับเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีครับออกก่อนลูก ถอยก่อนครับ ตัวนี้ของพี่นิวเนาะทุเรียนมาหนึ่งต้น ลงแล้ว
เขาสวดอะไร
วันนี้เป็นวันทำบุญร่วมมิตรลูก แล้วปลูกทุเรียนเสร็จปุ๊บเราก็จะไปทำบุญ ไปวัดกัน น้องผู้มาช่วยปลูกด้วยมาด้วยกันมา เอามานี่ลูกมาเขาไม่ถืออย่างนั้น เขาถืออย่างนี้ถ้าไปถืออย่างนั้นเดี๋ยวมันตาย มานั่งตรงนี้ น้องผู้มาตรงนี้ จับ คว่ำลงเราก็ดึงถุงออกแบบนี้เอง มันมีรากขดครับต้องเด็ดรากขดออกนะครับ เพราะว่าถ้ารากขดเขาจะไม่โต รากกำลังยืดครับ เพราะก่อนหน้านี้ใช้สารปรับสภาพดินไว้ ครับเอา จับ ลงตรงนี้ เบาๆปลูกด้วยใจ แล้วก็บอกเขาว่ายังไงด้วย โตเร็วๆ ลูกเยอะๆอ้าวน้องผู้ช่วยดันดินลูก ค่อยๆพูดลงไปน้องผู้ช่วยดันดิน <coughs> มาทางนี้ด้วยลงมาพี่นิวช่วยกันปลูก มันเริ่มสวยแล้ว เบาๆลูกเขาไม่ชอบดินแน่น ดันมา อันนี้ต้นที่2ครับวันนี้ต้นที่2กับการปลูกนะครับ ทุกๆต้นก็จะเป็นลักษณะนี้แหละนะครับ อันนี้ต้นพี่นิวน้องผู้ช่วยกันปลูกเหลืออีก2ต้นครับ โอเคนะฮะ หว่านปรับลงไปอีกรอบครับ ฝนตกนะครับน้องผู้ยังไม่ได้ปลูกเลยมาปลูกข้างนี้ลูก2ต้นละ เหลืออีก2ต้นครับ เดี๋ยวปลูกให้เสร็จครับ โอเคครับอันนี้คือรูปแบบของ การปลูกทุเรียนนะครับที่สวนผมนะครับต้นที่2แล้ววันนี้3 4ก็รอดูกันต่อไปครับกับการใช้ สารปรับสภาพดินนะครับแล้วก็ การทำร่มก็ใช้นู่นนะครับทางมะพร้าวนะครับมาทำแบบนั้น นะครับก็หวังว่ามันจะโต ต่อไปให้เห็นครับสวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับรอดูอีก 4-5 ปีต่อไป ทางนี้ต้นใหญ่ๆก็กำลังขึ้นแล้วครับนี่ อันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ต้นใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นี่ครับ ข้างจอ สวัสดียามเช้าทุกคนครับสวัสดีครับ